โดนแล้วครับ อยู่ โดนอีกแล้ว อุตส่าห์เอาตึงแล้วนะเบรกอะยังไหลอีกอะ เพราะ นามันลกครับ นามันลกเบรกก็จะไหลครับ โอ้อีกหนึ่งตัวมุมเดิม โดน เข้ามา เข้ามา มาแล้ว เนี่ยครับมันจะไม่มีตัวเล็กถ้าเกิดมันกัดนะครับแต่มันกัดยากมาก เบียร์ ข้อดีของการล็อกปากนะครับผมใช้วิธีการล็อก มันไม่เชิงล็อกหรอกครับแต่ว่ามันทำให้ ปากเหยื่อเนี่ยรูดยากนะครับในกรณีที่มันรูดแบบ รูดจน ก้านเบ็ดมันทะลุออกปาก ตัวกบยางออกมานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่รูดเนี่ย มันก็จะทำให้ ตัวเบ็ดเนี่ย มีโอกาสที่จะไป ไอตัว body ยางมันหลบ อย่างนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า ปากมันจะไม่รูดนะครับ ปากมันจะไม่รูดตัวเบ็ดก้านเบ็ดมันจะไม่โผล่ออกมานอก body กบ ตัวยางนะครับ ทำให้ ตัวเบ็ดเนี่ย เข้าไปติด เกี่ยวปากปลาได้แน่นขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ สายใหญ่ครับแต่มันกัดยากครับ มาเทสตัวกบนะแต่ว่ามันต้องหาให้ตัวให้มันกัดให้ได้เพราะกัดแล้วโอกาสที่วัดอยู่มันจะมีโอกาสสูงมาก ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับผม นิวตันครับกำลังปรับปรุงแก้ไขอยู่ไม่นานนี้ได้เจอกันแน่ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ